ผม Bird5Star นะครับทำหน้าที่ผู้บรรยายให้กับทุกท่านได้มาร่วมสนุกกันเลยครับ โอ้เกมตอนนี้ก็เป็นเมียนมาอะไรครับที่ได้เปรียบเมียนมา strong มากนะครับในตอนนี้ เมียนมานี่คือโคตรตึงครับแต่ตอนนี้ไทยก็เริ่มที่จะ trade tower นะครับสำหรับอีเซีย อาอยู่โอเคเกือบจับได้ครับ รอดตายปาฏิหาริย์เลยครับสำหรับคุณเอ็กซ์ครับอายุโอเคนี่ไล่มาเกือบเช็คเจอครับ แล้วเฟรเรตครับเจอมาเซนเนอร์สแลมครับยกไปก่อนหนึ่งคนนั่นคือทางฝั่งเอสเมอร์กรูสิงใส่เลยครับจังหวะสิงเข้าไปสิงเข้าไปแล้วครับสำหรับทางฝั่งแพทริกครับกูจีออนกาจะสวนเอสเมอร์กาจะรำใส่ด้วยครับเรียบร้อยครับตัวนี้รวบเข้ามาหนึ่งทีจากโซราเลยครับ แม่รวบเกือบสวยนะครับ มีไทยใหญ่ไหมครับต้องรอก่อนครับตอนนี้ต้องรอก่อนนะครับแต่รอบต่อไปเนี่ยจะเป็นรวมประเทศนะเพราะฉะนั้นทุกๆประเทศสามารถเข้ามาร่วมสนุกได้ครับส่วนสปป.ลาวตอนนี้รอแล้วนะครับในการที่จะเจอกับระหว่างสองประเทศนี้ครับต้องรอดูว่าใครจะเจอกันครับโอ้โหและอีเซียครับเจอดักจาก อาร์ ยู โอ เค แหละครับมาดักในพุ่มลึกครับ โอ้กลายเป็นว่าดักได้สวยด้วยครับสำหรับ อาร์ ยู โอ เค ครับ เอาครับไทยหรือเมียนมาครับคาราบาวมาครับ อ่าครับสวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เอสเมอร์ก็พยายามจะลำเล่นกับเฟสเลตอยู่อยู่ที่ว่าลำจะปั๊มเกาะได้ดีแค่ไหนสำหรับเอสเมอร์เพราะเขาบอกว่าบัวลอยเป็นเพื่อนยากถ้าไหนจากข้าเร็วเกินไปประมาณนี้แล้วกันนะ อ่า เอารอดูครับตื้อดื้อดื้อดื้อแม่มาเจอครับสวัสดีค่ะคือดิฉันเจอเดี๋ยวดิฉันกรี๊ดเลยนะเมียนมาเขาบุกดีไทยเนี่ยจะสู้ไหวหรือเปล่ายังไงฝากช่วยกันเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยและเป็นกอนไหลเลยค่ะจะฝั่งชูเก็บอีเซียไปได้ตรงเนี้ยฮายาบุสะนะครับ trade กูชิออนได้ดีด้านล่างเนี่ยอีดิทพยายามจะเล่นด้วยตรงเนี้ยพยายามจะพาสแลมอยู่ที่ว่าตอนนี้โมเมนตัมเนี่ยแยกไฟกันเล่นนะคุณคือไทยเนี่ยพยายามจะแยกไฟเพื่อไปกดดันเอา tower มากขึ้นและประเด็นเนี่ยได้ tower ด้านบนมาแล้วการเงินเนี่ยห่างประมาณ สองพัน นิดๆนะคุณ ลุงมาเออสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วย พี่แอดยังไงให้เหมือนลุงอ่ะประมาณนี้หน่อย อ่ะดูชูหน่อยอ่ะโอเคดูชูก็ได้อยากให้ดูชูก็ดูชูโอเคประมาณนี้นะคุณปองนะ อ่ะวันนั้น สองหนึ่ง วันนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้ประเทศไทยนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับตั้งแต่แข่งกันมาในรอบนี้นะครับเจอกันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับสำหรับไทยกับเมียนมานะ อ่ะครับเดี๋ยวต้องรอดูครับรอบนี้จะเป็นไทยที่ จะได้อีกหนึ่งเกมหรือเปล่าหรือจะเป็นการตีเสมอของเมียนมาครับต้องบอกโอกาสตีเสมอก็มีเยอะครับโอ้แต่ชูเดอะเวฟดากอนครับทำได้สวยแล้วเป็นกูชิออนเลยครับที่ได้คาริอาไปก่อนครับเอสเมอร์เนี่ยปรัมเกาะมาเล่นกับไคริเลยครับฮายาบุสะเจอกับลูคัสครับพยายามจะพาสแลมตรงนี้สิงไปใส่ก่อนเลยครับแล้วพยายามจะเข้าไปเล่นกดดัน damage ใส่ด้วยครับตรงนี้จะได้หรือเปล่าครับอู้แล้วเก็บเอสเมอร์ได้ครับสำหรับทางฝั่งครูเป็นคริสปีเลยครับลูคัสนี่พยายามจะเล่นลึกครับเวสนาวางอินเทอร์โนการไปหาและแบบนี้จะเรียบร้อยไหมครับแล้วเข้าไปสิงใส่เรียบร้อยครับเป็น double kill เลยครับจากครูแพ็กทิกครับนี่คือลูคัสครับเข้าไปเล่นครับแพทติส โอเวอร์จะจัดเลยครับสำหรับกูในรอบนี้ครับ โอ้เป็น legendary ครับจากชูเหมือนกันครับในจังหวะการเตะสวนกลับมาในรอบนี้ครับอายุโอเค อ้าวแล้วไปเจอกับลูคัสครับอายุโอเคจะว่ายังไงครับสปิดสปิดหนีออกมาก่อนเลยครับสำหรับอาลูคัสแล้วพยายามจะสิงใส่ครับโอ้แล้วสิงเข้าไปแบบนี้ครับแหมไม่ฝืนเล่นด้วย พยายามจะช็อตหนึ่งทีครับสกายชิฟติ้งเก็บชูชีออนมาเหมือนกันนะครับนี่คือการ fight ระหว่างประเทศไทยกับเมียนมาครับเม้งกระบาเลยครับตอนนี้คุณเชียร์ใครคอมเมนต์ครับ เมียนมาคอมเมนต์ครับไทยแลนด์คอมเมนต์ครับช่วยกันเชียร์กันด้วยครับ แม่สีตางมาไหมครับวันนี้ สวัสดีค่ะ คุณขอทุกคนเลยนะคุณเชียร์ใครคอมเมนต์หน่อยเออคุณเชียร์ใครตอนนี้คอมเมนต์ได้เลย ผมจะหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนก็เลยต้องดูจัดไปกับคุณ เยี่ยมมากครับจัดไปครับผม ตอนนี้ใครมาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับนี่คือห้องพากย์ MLBB มันนะอย่างที่บอกครับไม่จำกัด rank ครับมาคนเดียวก็เล่นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีตี้ครับ rank อะไรก็ได้เล่นครับต่อไปรวมไหมครับต่อไปรวมครับก่อนจะ ไปดูรับชมนะครับว่าใครจะได้ไปเจอกับสปปลาวครับในบิ๊กแมตช์ครับ เราบอกสปปลาวเนี่ยเอาชนะไทยใหญ่ไปรอแล้วนะครับกับบิ๊กแมตช์อันสุดเดือดครับ ตอนนี้หลอดครับก็เหมือนจะเริ่มเปิดกันแล้วด้วยนะครับทั้งกูทั้งเอสเมอร์ครับโอ้แล้วดูชูครับจังหวะไปไล่เตะครับเก็บฮายาบุสะไปได้ครับชูอายุโอเค โอ้เอาเรื่องครับนี่คืออายุโอเคเลยครับที่เล่นชูได้โดดเด่นมากๆนะครับในจังหวะการไล่เตะต่อยของเขาครับโอ้แต่ลูคัสครับตอนนี้ก็ trade มาครับต่างคนต่าง trade ครับระหว่างชูกับลูคัสครับ โอ้กรูทำดีครับตรงนี้ชกไปครับหนึ่งทีได้บัตรปืนยังยืด เฟสเลตเนี่ยกะจะไล่เก็บเลยครับเอสเมอร์เนี่ยแยกสปิดนะครับเล่นกับกรูอยู่สิงเข้าไปครับตรงนี้ยื้ออยู่เหมือนกันพาสแลมครับตรงนี้เวกซาน่าคว้างอินเทอร์การเข้ามาครับ โอ้แต่เนี่ยครับสิงเข้าไปครับโอ้โหสิงไม่พักเลยครับ กดดันเลือดเอสเมอร์ได้เยอะนะครับขณะที่ชูเนี่ยไปกดดันด้านล่างนะครับ ต้องระวังการดันบ้านของชูด้วยครับอายุโอเค การเงินเนี่ยต้องบอกว่าต่างไม่เยอะนะครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ทีเดอร์สไตร์ครับดักจับครับต้องการจะจับชูครับตัวนี้เดอะเวฟดากอนสวนกลับหรือเปล่าครับพยาบุษะพันสับปักษาไปหนึ่งทีอีดิทพยายามจะยกได้เออร์ชัตเตอร์ครับแต่ชูเดอะเวฟดากอนเตะกลับคืนมาครับแล้วปิดฉาก shutdown ไปได้ครับเฟสเรสเก็บในส่วนของชูได้สวยครับเฟอาเธอร์พยายามจะหนีตรงนี้อีดิทพยายามจะช่วยครับงัดไปก่อนอีกหนึ่งครั้งครับตรงนี้เวสนาคว้างอินเทอร์การ์ดครับใส่ไคริคนที่เขามาสิงนี่คือทางฝั่งกรูครับสปิดสปิดเข้ามาครับต้องการจะกดดันใส่ฟาเธอร์ฟาเธอร์โดนสิงครับ damage เป็น monster kill เลยครับจากกรูรูคัสประเทศไทยครับสวนกลับมาหนึ่งทีเอสเมอร์พยายามจะเข้ามาเล่นครับสตาร์แดนเข้าไปหนึ่งทีตรงนี้เสือก็เกิดครับสำหรับทางฝั่งโจชัวโจชัวเสือก็เกิดครับตรงนี้เข้าไปงัดหนึ่งทีครับสำหรับทางฝั่งเฟสเรดเฟสเรดเล่นกับโจชัวแต่เอสเมอร์ครับไปเล่นกับ จี เค เอส ดี จี เค เอส ดี โซราครับตัวนี้ตรึงเข้ามาเข้าไปหนึ่งทีฮายาบุสะมาแล้วครับต้องเข้าไปเล่นสับด้วยพันปักใต้ไปเลยครับไม่ใช่พันปักษาครับขอหนึ่งทีเข้าไปหายหนึ่งครั้งครับอีดิทเจอเก็บหรือเปล่าเป็นก้อนไหลเลยครับเก็บอีดิทไปได้สวนกลับไปหนึ่งทีครับตัวนี้ไฟมันเดือดเหลือเกินครับเอสเมอร์เมียนมาเอสเมอร์เมียนมาบอกได้ทั้งวันครับแบบนี้แต่ลูคัสก็ไม่สนใจครับขอข้ามเอสเมอร์ไปหากูชิออนก่อนเลยครับไทยหรือเมียนมาเมียนมาเหลือไทยครับไฟมันเดือดเกินไปหรือเปล่าครับคู่นี้ โอ้แล้วดูดิครับไคริลูคัสครับ recall รัวๆใส่เอสเมอร์แล้วกลายเป็นว่าจะโดนเอสเมอร์ปิดหรือเปล่าครับรอซื้อเอสเมอร์เข้ามาในป้อมครับเอสเมอร์เจ็บเลยครับโอ้โหเกมอะไรมันจะเดือดขนาดนั้นครับ โอ้ต้องบอกว่ารูปเกมครับ ไม่ออกกันกันฮิวเลยแหละครับเดี๋ยวผมไปดูให้ครับว่าของเป็นยังไงบ้างครับในตอนนี้ โอ้แล้วเป็นกูชิออนแหละครับที่ไปเก็บในส่วนของอีเซียมาอีกครับ โอ้ตัดเลือดมีหรือยังครับโอ้ตัดเลือดมีแล้วนะครับเป็นครูที่ออกตัดเลือดให้นะครับ โดมิเนนไอก็มีแล้วเหมือนกันนะครับ อ่าต่างคนต่างออกตัดเลือดมานะครับ มีตัดเลือดทั้งคู่ครับสำหรับในคู่นี้ ลูคัสครับพยายามจะมาเล่นนะครับอีกแล้วครับครู ต้องกดแข็งครับเพื่อหลบออกมาก่อนเลยครับเอสเมอรันดา โอ้แล้วดูครับโดน damage ไปเยอะครับเอสนา